อ้าวงงงงเด้ เห็นกูใส่ชุดปั่นงงเด้มาปั่นแล้วครับผม <laughs> กลับไปแล้วครับผม ในรอบในรอบเท่าไหร่วะนานอะเป็นปีอะ <laughs> เพจที่นี่ลงปีละคลิปนะครับผม <laughs> แต่วันนี้เรามาครับผมและเราไม่ได้มาคนเดียวครับเรามีผู้ใหญ่ใจดีมาด้วยนั่นก็คือ Amazfit นี่วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีที่จะมาสปอนเซอร์ให้เราในคลิปนี้นะครับผมโอ้โหดีเลยได้ของเล่นใหม่พอดีวันนี้ก็ต้องขอ test หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่ North Park ครับผมเดี๋ยวนี้มีพี่ชายอีกหนึ่งคนมาปั่นด้วยเดี๋ยว รอก่อนเดี๋ยวเราเซตอุปกรณ์รอครับกันไป นี่แค่สูบลมอย่างเดียวนะครับเนี่ย heart rate ขึ้นไปขนาดนี้แล้วตัวนี้นี่ก็เป็นสมาร์ทวอทนะครับผม ดีไซน์ก็โอเคนะสวยงามทันสมัยฟังก์ชันก็มีสำหรับคนออกกำลังกายอย่างเรานั่นคือการวัดหัวใจนั่นเองหรือว่า heart rate zone นะฮะที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะพอมัน sync กับมือถือเสร็จเนี่ยนี่ ฟังก์ชันนี้มันต่อกับมือถือแล้วมันเชื่อมเพลงได้เลยเว้ย ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง คือนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆเลยเพราะผมมาเป็นคนปั่นจักรยานแล้วฟังเพลงนี่เป็นเพลง โอ้ เอาเรื่อง
Okay.
นี่ไงโคตรเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวจริง อันนี้แบบถูกใจใช่เลย กูด
One minute, thirty-seven seconds later.
แทมแทมแทมตาเอ๋
ร้อนชิบหาย
โอ้โหร้อนจริง
กูก็ตอนแรกกะหลอกว่าแถวนี้มันฝนตกบ่อยอะเฮ้ยไฟไอ้ไอ้โบ๊ท
โอ้ โอ้โห
ฟ้าเลยแดดเปรี้ยงตอนเนี้ย กะให้โดนฝนเต็มที่เลย
อ้าวโดนฝนเหรอ
เป่ากายมึงอะโดน
อ๋อ โหเรียบร้อยเลยเฮีย
ปกติแถวเนี้ยแม่งชอบฝนตก
จริงเหรอ
เออ
โอ้ยเฮียอย่างจ้าเลยวันนี้โอ้สวัสดีพี่กุ๊กก่อนครับผมโอ้นี่เราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับเนี่ย
มาก
เราไม่ได้เจอกันในครับ
ย้ายย้ายบ้านไปอยู่ตรงนี้แล้ว
อ้าวพี่ย้ายบ้านเหรอ
แถวบางเขนเออย้ายอยู่แถวบางเขน
อ้าวจริงเลย
มันจะได้ไกลๆที่ทำงานหน่อย
ทำไมอาจจะได้มีระยะปั่นหน่อย
เออได้มีระยะสั่น
อ๋อ อ๋อแล้วนี่เหตุผลที่ย้ายบ้านเนี่ย
ใช่
เออดีวะเฮ้ย นี่เดี๋ยวพอเราเริ่มปั่นใช่ไหม เราก็เข้าโหมดการออกกำลังกายปุ๊บ แล้วเราก็เลือกโหมดไปที่การปั่นจักรยาน ฟาบ เราก็เริ่มเลย go โอเคทีนี้เราก็เริ่มจับเวลาแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปซิงก์กับในมือถือเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันไป โอ้โหกูก็ปั่นซะเพลินเลยเฮียลืมหมวก ไอ้เชี่ยทำไมมันอะไรเหมือนมันลืมอะไรไปสักอย่างทำไมมันหวิวหวิววะอ๋อไอ้เฮียลืมหมวกชิบหายกลับไปเอาก่อนเดี๋ยวโดนดราม่า โอ้ชิบหายเหนื่อยนะเนี่ย
ไป
เบาๆนะจาน
เดี๋ยวพาไป North Park Criterium
โอเค ได้หมวกแล้วไป โอ้เหนื่อยแล้วว่ะไม่กลับบ้านแล้วได้แบบพี่
เฮ้ย North Park Criterium จะเริ่มจากบริเวณนี้เลย
ตรงนี้นี่คือจุดสตาร์ทเหรอ
นี่คือจุดสตาร์ทเพราะเราจะยูเทิร์น
อ๋อ
วิธีปั่น North Park Criterium ก็คือเราจะไม่ตัดการจราจรตามแยกเราจะเหมือนกับว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
อ๋อวนซ้าย
พยายามจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
มีอยู่แค่ครั้งเดียวที่จะผ่านกลับมาตัดแยกก็แต่ตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งเราจะเห็นซ้ายขวาถ้าเกิดรถก็เบรก
อ่า ใคร ใครบุกเบิกเส้นทาง Criterium Racing นี่วะพี่
ก็ขี่กันวนๆกันมั่วๆกันไปเนี่ยแหละแล้วแล้วก็มีคนบ้าทำ
เหรอ
segment เว้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอเค
ก็มีก๊อฟฟุตอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อพี่ก๊อฟเหรอ
ก๊อฟมายึดครองไว้เอาบ้านก๊อฟฟุตมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อมาสร้างแลนด์มาร์กอะ
สร้าง landmark
<laughs> ตรงนี้ระยะทางกี่โลพี่
route North Park Criterium จะสี่โล
สี่โล
ถ้าใครอยากจะเดี่ยว pursuit ก็รอบนึงพอดี
โอ้โหรู้เรื่องเลยอะ <laughs> บรรยากาศร่มรื่นมากเลยอะ เออ เปลี่ยนจากสกายเลนมาอย่างนี้มั่งก็ดีนะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่ไม่ค่อยไปสกายเลนพลาคนชวนไปสกายเลน
เออตรงนี้แม่งเฟี้ยวกว่าเยอะเลยอะ
ดังนั้นถ้าใครเคยปั่น เอ วี สกายเลนสี่สิบอ่ะ
อ่า
มาเนี่ยก็จะเหลือประมาณสามสิบ สามสอง
อ๋อเพราะมันโค้งเยอะกว่าอะ
จะได้รู้ว่าไอ้สิบ สิบเอ็ด speed ที่ซื้อมาเนี่ย
ได้ใช้บ้าง
โอ้เออ
เออไม่ใช่
ขี่สกายเลนใช้อยู่ครั้ง
เฟืองเดียวไอ้เหี้ยเฟืองเดียวยาวๆไม่ได้เฟืองหนักนะเฟืองเบาอ่ะ
ใช่ เออ
โอ้ตอนนี้เราปั่นมาแปดโลแล้วนะครับผม หัวใจอยู่ร้อยสี่สองแล้วที่ลงมาแล้ว ชิบหายแมวทองไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ แมวทองฟิตตลอดอยู่แล้ว โอ้โหถือว่า ตอบโจทย์การใช้งานมากนะครับผม มันบอกละเอียดทุกอย่างเลยอ่ะ เออมันดีอ่ะอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องพกไมค์อะไรให้มันรุงรังหลายอันแล้วนาฬิกาตัวเดียวอยู่เลยได้ทั้งวัดหัวใจความเร็วความเร็วเฉลี่ยวัตต์โอ้ เจ๋งๆตอบโจทย์ เอาล่ะนี่แหละครับ หลังจากพอเราปั่นเสร็จเนี่ย เราก็เข้าไป sync บลูทูธแล้วก็เข้าแอปในมือถือนะครับผม มันก็จะบอกค่ารายละเอียดทุกอย่างที่เราออกกำลังกายมาทั้งหมดเลย โอ้โห ดูสิครับ มันบอกละเอียดมากแค่ไหน burn ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม แคล อัตราการเต้นของหัวใจกิโลเมตร นี่ความเร็วเฉลี่ย วี โอ ทู Max เป็นการบอกโซนหัวใจของเราทั้งหมดเลยนะครับผม เรียกได้ว่าตัวนิดเดียวเนี่ย โอ้โห แต่ฟังก์ชันนี่จัดจ้านมากเลยนะครับผม และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีฟังก์ชันอื่นๆ เช่นการเช็คการนอนหลับ การวัดความเครียด หรือแม้กระทั่ง entertainment ต่างๆ อย่างเช่นการฟังเพลง หรือการรีโมทควบคุมการถ่ายภาพผ่านนาฬิกาได้ด้วยแหละครับ เรียกได้ว่า Amazfit ตัวนี้ตัวจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม โอเค พี่กุ๊กมาส่งเราที่รถแล้ว ขอบคุณพี่กุ๊กมากนะครับผมที่มาสนุกกับเราในวันนี้ ว่าเดี๋ยวมานัดปั่นกันใหม่นะ
เออ อันเนี้ยไคเทเรียม
โคตรเฟี้ยว
นะ มันที่หายเลยนะ
มันมันมันที่ตัวถ้าเอา fixed gear มานี่เยี่ยมมันที่เยี่ยเลยเนี่ย
ที่เขตที่นี่ได้
นะ
เพราะคนที่เนี่ยแค่บอกซ้ายขวาแม่งหลบอัตโนมัติหมดเลย
เออเออเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ยวันหลังต้องเอา fixed gear มาว่ะ
เกียร์
สักวันนะ
นะครับ
เรามา Criterium กันสักวัน ได้ได้เดี๋ยวนัดกันขอบคุณครับพี่กุ๊ก
หายเลย มากัน
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับพี่ เจอกันพี่ บ๊ายบาย กลับไปดีพี่ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทาง Amazfit ด้วยนะครับผมที่มาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับเราในคลิปนี้ ผมว่ามันตอบโจทย์กับนักปั่นอย่างเรามากเลยนะ ปกติผมต้องบอกก่อนผมไม่เคยใช้สมาร์ทวอทอะไรมาก่อนเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปขนาดนี้เลยเหรอวะ เออเจ๋งดีมันมันสะดวกสบายครับผม แล้วอีกอย่างเรื่อง heart rate เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผมว่าการออกกำลังกายบางคนไม่รู้ limit ตัวเอง นาฬิกาสมาร์ทวอทพวกนี้มันจะช่วยให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ขีดจำกัดของร่างกายเราไปถึงตรงไหนแล้ว มีติดไว้เลยครับ ราคาไม่แพงเลย หากเราออกกำลังกายจนเกิน limit เนี่ยมันอาจเกิดอันตรายได้ไม่คุ้มครับผม อันนี้พันกว่าบาท โอ้โห แต่รับรองชีวิตคุณจะปลอดภัยขึ้นอีกเยอะครับผม ยังไงก็วันนี้สนุกมากในการกลับมาปั่นในรอบหนึ่งปี ดีๆครับ ได้มาปั่นกับเพื่อนนะ อยากจะมีเวลาบ่อยๆ จะได้มาปั่นอย่างนี้บ่อยๆนะครับ หวังว่านะ ไม่อยากหรอกครับ ลงปีละคลิปอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกผิดเหมือนกัน <laughs> จะพยายามออกไปปั่นให้ได้เหมือนเดิมนะครับผม ไปแล้วครับ